หลังจากคราวที่แล้วผมทำรีวิว DeWalt ดี ซี เอฟ แปดห้า เอ็ม ที่มันใช้ได้เฉพาะดอกไขควงท้ายสั้นไป อาจจะทำให้หลายคนสับสนว่าไขควงกระแทกตัวอื่นๆ เช่น ดี ซี เอฟ แปดเจ็ดศูนย์ หรือ ดี ซี เอฟ แปดห้าศูนย์ ตัวธรรมดาเนี่ยมันใช้ดอกไขควงแบบไหนได้บ้าง อ่ะมาดูกัน แบบนี้เนาะที่เรียกว่าท้ายสั้น เพราะว่าตรงท้ายมันสั้น ส่วนแบบนี้เรียกว่าท้ายยาว เพราะว่าท้ายมันยาวง่ายๆ ไม่มีอะไรซับซ้อน มาดูกันตัวนี้ ดี ซี เอฟ แปดเจ็ดศูนย์ ใช้กับแบบท้ายสั้นก่อน ใส่ได้ล็อกได้ก็แปลว่าใช้ได้เนาะใช้ได้ปกติไม่มีปัญหาล็อกอยู่ปลดเร็วได้ คราวนี้มาดูท้ายยาวที่ตัวแมคลาเรนมันใช้ไม่ได้ แต่พอเป็นตัวธรรมดาใช้ได้นะครับ ล็อกอยู่ ใช้ได้ตามปกติเลย เพราะฉะนั้นสรุปว่าไขควงกระแทก DeWALT ที่เป็นตัวปกติธรรมดาทุกรุ่นเนี่ย มันจะสามารถใช้ดอกไขควงได้ทั้งแบบท้ายสั้นและท้ายยาวไม่มีปัญหา